สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จาก JaeSecondhand ครับผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ นี่ครับ กิ๊บกิ๊บสวยๆนะครับ สินค้าสวยๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น Realme GT Master Edition นะครับ นี่นะฮะ ข้างหลังจะเป็นพลาสติกแบบเป็นริ้วๆนะครับ เป็นรุ่น Edition นะครับ จอ 6.43 นิ้วนะครับ เป็น Super AMOLED นะครับ ตัวนี้นะครับ จอ Super AMOLED นะครับผม 4.3 6.43 นิ้วนะครับ แล้วก็กล้องอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้านพิกเซล Ultra Wide บวก 2 ล้าน Macro นะครับผม กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้ Snapdragon 778 นะครับ 5G Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ นี่ครับ ถือว่าเร็วอยู่นะฮะ2.4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น RAM 8 แล้วก็ ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 4,300 แอมป์ก็ถือว่าเยอะนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ สภาพถือว่าใหม่เลยนะครับ นี่ครับไร้รอยตกหล่นนะฮะนี่กล้องมี 3 ตัวนะครับผมเรามาดูกล้องกัน สวยขนาดไหน มาดูเป็นไงฮะ ก็ถือว่าชัดนะครับ กล้องถือว่าชัดมากเลยครับรุ่นนี้ โอ้โห นี่ฮะน้อง Oppo เป็นมือถือที่สเปคแรงนะครับ แล้วก็กล้องสวยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับผม มีมาหนึ่งเครื่องนะครับ มาฟังเสียงกันดิ
ใหม่เกม Shopee Run วิ่งให้ไกล ได้รางวัล มีทั้งโค้ดส่งฟรีเหรียญ
ลำโพงก็ถือว่าดังในระดับหนึ่งเลยนะครับ
Shopee Coin และรางวัลใหญ่อีกเพียบ ตะลุยด่านสุดมันพร้อมเก็บไอเทมสุด
นี่ครับลำโพงมีตัวเดียวนะครับอยู่ตรงนี้
fun ยิ่งสะสมคะแนนได้มาก ยิ่งแลกของรางวัลได้มาก ดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วสนุกไปกับ Shopee Run กัน
เสียงก็โอเคเลยนะครับลำโพงแค่นี้เสียงดัง รองรับเป็น Type C นะครับ Fast Charge นี่ครับ ตัวบักเอกเลยนะครับผม ก็มีชุดชาร์จนะครับ แถมเคสให้ด้วยนะครับผม นี่ครับรุ่น Realme GT Master Edition นะครับ ตัวนี้นะครับ มือสองแล้วก็มีประกันเหลือด้วยครับ เพื่อนๆสนใจก็มาดูที่ร้านได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ